สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวย อักษรขอทอ ขับรถทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ขับรถทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทาง เชิญชวนทุกท่านร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยเลขมงคล สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่โรงแรม ดี เอ็มเพรส เชียงใหม่
ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรส เชียงใหม่ รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน ห้ามพลาด ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง สอบถาม ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด แปด สอง หก ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า เก้า
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับเราก็จะมีการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์จะมีข่าวไหนที่น่าสนใจบ้างนั้นเชิญติดตามได้เลยครับ กลุ่มเกษตรกรชาวสวนผู้ปลูกลำไยในตำบลหนองแฝกอำเภอสารภีนะครับก็ได้รวมตัวกันกว่า ห้าร้อย คนนะครับปิดถนนสายสารพีหนองแฝกเพื่อไม่ให้รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่จำนวน สาม คันนะครับของกลุ่มผู้ประกอบการรับซื้อลำไยขนลำไยออกจากพื้นที่ได้นะครับโดยกลุ่มเกษตรกรก็ได้นำรถบรรทุกลำไยเกือบ สิบ คันนะครับมาปิดขวางถนนเอาไว้แล้วก็มีการเทลำไยออกมาเหยียบย่ำอยู่กลางถนนทางด้านนายวิทยากันทวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หก ตำบลหนองแฝกนะครับก็เป็นหนึ่งในแกนนำก็บอกว่าสาเหตุที่ชาวสวนลำไยออกมาปิดกั้นถนนในครั้งนี้นะครับก็เนื่องมาจากไม่พอใจกลุ่มผู้ประกอบการรับซื้อลำไยที่มาเปิดลงรับซื้อลำไยจากชาวสวนนะครับซึ่งเมื่อวันก่อนทหารจากค่ายวีระก็ได้เรียกตัวผู้ประกอบการและชาวสวนไปพูดคุยและหาทางออกในเรื่องของราคาผลผลิตลำไยตกต่ำนะครับทางผู้ประกอบการนั้นก็รับปากว่าจะรับซื้อลำไยจากชาวสวนแบบแบ่งเกรดนะครับก็คือลำไยรูดร่วงเกรด เอ เอ ราคารับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท เกรด A รับซื้อกิโลกรัมละ เจ็ด บาท และเกรด B รับซื้อกิโลกรัมละ สี่ บาท ก็ไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้นะครับทางชาวสวนจึงไม่พอใจที่ผู้ประกอบการนั้นไม่รักษาคำพูดและเหมือนกับเป็นการมาบีบซื้อลำไยจากพวกตนนะครับก็ส่งผลให้ชาวสวนนั้นไม่มีเงินไปใช้หนี้ธกส.
และส่งลูกหลานเรียนหนังสือนะครับจึงออกมารวมตัวกันเพื่อปิดถนนเพื่อไม่ให้รถเทรลเลอร์ของผู้ประกอบการนั้นผ่านไปได้พร้อมกับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียกผู้ประกอบการออกมาคุยตกลงกันใหม่ครับต่อมาทางนายวรกิตติศรีทิพากรนะครับนายอำเภอสารพีก็ได้ประสานตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรสารพีนะครับและทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เข้ามาร่วมดูแลความเรียบร้อยและขอให้ชาวบ้านผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับใช้ทางเบี่ยงไปก่อนพร้อมกับเชิญตัวแทนชาวสวนและผู้ประกอบการรับซื้อลำไยตามลงต่างๆนะครับมาเจรจาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกล่าสุดนะครับทางผู้ประกอบการก็ได้รับปากว่าจะกลับมาซื้อในราคาเดิมที่ตกลงกันไว้ราคาลำไยรูดร่วงนะครับเกรด เอ เอ รับซื้อกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทเกรด A กิโลกรัมละ เจ็ด บาทและเกรด B กิโลกรัมละ สี่ บาทครับในที่สุดก็สามารถเจรจาตกลงราคากันได้นะครับชาวบ้านก็แยกย้ายกันกลับครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีนโยบายคืนพื้นที่ผิวจราจรบนท้องถนนให้กับประชาชนซึ่งหลังจากการลงพื้นที่นะครับก็พบว่ายังพบการกระทำความผิดของประชาชนอยู่เพียงบางส่วนแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการใช้มาตรการในการแก้ไขปัญหาให้เข้มงวดขึ้นโดยการนำมาตรการการบังคับล้อหรือการยกรถนะครับมาใช้สำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในการปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับโดยเฉพาะในด้านของการจอดรถนะครับก็ต้องยึดถือตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดหากมีการฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายเพื่อความเป็นระเบียบทั้งนี้นะครับก็จะมีการดีเดย์ตั้งแต่วันนี้นะครับคือวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปและจะมีการยกระดับและบังคับใช้กฎหมายให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นทางด้านพันตำรวจตรีสุภชัยจันทรานะครับสารวัตรกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเผยว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็จะทำการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจอดรถในจุดที่มีปัญหาด้านการจราจรนะครับหากพบรถที่จอดกระทำผิดตามกฎจราจรนะครับก็จะมีการบังคับล้อหรือการล็อกล้อนะครับเพื่อให้ผู้ที่กระทำความผิดนั้นไม่กระทำความผิดซ้ำอีกนะครับแต่หากจุดไหนมีการจอดแล้วทำให้การจราจรติดขัดก็จำเป็นที่จะต้องมีการใช้มาตรการในด้านของการยกรถนะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนครับ
สืบเนื่องจากว่ามาตรการล็อกล้อนี่เป็นมาตรการอันดับเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือแรกก็คือทางเจ้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยก็จะทำการประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจอดรถในเขตห้าม จุดที่มีปัญหาด้านการจราจรนะครับ ถ้าไม่พบตัวนะครับอันดับต่อไปก็จะออกหนังสือคำสั่งนะครับ แต่ถ้าจุดไหนที่มีสภาพการจราจรค่อนข้างจะคับคั่งนะครับ ไม่ว่าจะถนนเส้นนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นซอยค่อนข้างจะแคบนะครับ ก็จะมีป้ายบังคับคำสั่งเจ้าพนักงานจราจรคือวันคู่วันคี่ห้ามจอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่พบ ผู้ขับขี่นะครับ เราก็จะใช้มาตรการคือบังคับล้อหรือล็อกล้อนะครับ เพื่อให้ไปชำระค่าปรับ ที่สถานีตำรวจหรือกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นมาตรการในการที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยจะได้ไม่กระทำผิดซ้ำนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจุดไหนที่มีมาตรการก็คือ มีปัญหาด้านการจราจร ติดขัดแล้วก็จอดแล้วเนี่ยสร้างปัญหาการจราจรมาตรการสุดท้ายก็คือยกรถไปไว้ที่สถานีตำรวจนะครับนี่คือมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนหรือว่าจุดไหนที่มีสภาพการจราจรค่อนข้างจะคับคั่งครับ
ครับผม
ในส่วนนี้ทางท่านผู้กำกับการนะครับได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้ประกอบการร้านค้านะครับรถเช่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ความรู้เรื่องกฎหมายจราจรเบื้องต้นนะครับการขับขี่เพื่อความปลอดภัยและสำหรับนักท่องเที่ยวก็จะมีปัญหาเหมือนกันในการจอดบนคู่บนขี้ตรงจุดนี้ก็ได้ประสานกับตำรวจท่องเที่ยวนะครับในการให้ความรู้เรื่องกฎหมายจราจรในการจอดในเขตห้ามต่างๆและก็หากมีการฝ่าฝืนก็ต้องใช้มาตรการเดียวกันครับ
ครับที่ผ่านมานโยบายห้าจอตั้งแต่เริ่มปฏิบัติใช้มาจริงทั่วประเทศเนี่ยของเชียงใหม่เราภาพรวมยังไงครับ
ภาพรวมก็สถิติการจับกุมก็ถือว่าสูงนะครับในในระดับต่างจังหวัดไม่นับที่กองบังคับการตำรวจจราจรครับ
ครับพอจะเปิดเปิดเผยตัวเลขได้ไหมครับว่ามี
ตรงจุดนี้จะมีสถิติค่อนข้างจะสูงครับแต่แต่สถิติภาพรวมเนี่ยในรอบเดือนนี้ก็จะมีการสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับปริมาณน้ำฝนเหนือเขื่อนนะครับตกน้อยลงที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดนะครับซึ่งก็เป็นเขื่อนดินขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็มีปริมาณน้ำเหลือน้อยในเขื่อนนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และปริมาณน้ำที่สามารถใช้การได้ก็มีเพียงร้อยละ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งทางสำนักงานชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ก็มีแผนในการส่งน้ำในพื้นที่ท้ายเขื่อนนะครับก็ได้แก่พื้นที่อำเภอสันกำแพงและจังหวัดลำพูนนะครับจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ไร่เป็นนาข้าวจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่นะครับที่เหลือก็เป็นสวนลำไยตอนนี้ยังดำเนินการส่งน้ำอยู่นะครับแต่หากสถานการณ์ฝนยังตกทิ้งช่วงอยู่แบบนี้ก็อาจจะต้องมีการหยุดส่งน้ำในอนาคตอันใกล้นี้ครับอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านนายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์สกุลหัวหน้าสำนักงานจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานสำนักงานชลประทานจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็บอกว่าสถานการณ์น้ำตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยสะสมนะครับทำให้น้ำฝนที่ไหลลงสู่ลำน้ำปิงนั้นมีน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติอยู่มากส่วนการกักเก็บน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่สองแห่งนั่นก็คือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอำเภอแม่แตงนะครับก็มีจำนวนน้ำคงเหลืออยู่ขณะนี้นะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับและเขื่อนแม่กวงอุดมธาราก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบสองล้านลูกบาศก์เมตรและที่น่าเป็นห่วงนะครับคือน้ำที่ใช้ในการผลิตประปาของสำนักงานประปาจังหวัดเชียงใหม่ที่ใช้น้ำดิบจากเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับซึ่งคาดว่าปริมาณน้ำดิบนั้นจะเพียงพอไปในระยะหนึ่งแต่ต่อไปอีกสองเดือนข้างหน้านะครับซึ่งเป็นช่วงของปลายฤดูฝนแล้วหากฝนยังตกน้อยลงแบบนี้นะครับก็จะมีน้ำในเขื่อนนั้นเหลือประมาณยี่สิบสองล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งค่อนข้างน้อยในพื้นที่ท้ายเขื่อนแม่กวงอุดมธาราในฤดูแล้งนะครับประชาชนอาจจะต้องงดทำข้าวนาปรังนะครับเพราะว่าทางเขื่อนนั้นไม่มีน้ำจ่ายให้กับประชาชนอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านนายเกื้อกูลก็ยังบอกอีกว่า สำหรับอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง สิบสอง แห่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ยังอยู่ในความดูแลของสำนักงานชลประทานก็พบว่ามีอยู่ สี่ แห่งมีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยนะครับก็ได้แก่อ่างเก็บน้ำแม่ตูบอ่างเก็บน้ำแม่ออนอ่างเก็บน้ำโป่งจ้อและอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะครับซึ่งก็มีน้ำที่สามารถใช้การได้เหลืออยู่ประมาณร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างเท่านั้นครับ ที่ห้องประชุมอำเภอแม่แตงนางอาลีชัยขันสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็ร่วมกับนายนิคมเรือนทรายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพเปิงอำเภอแม่แตงนะครับและอีกหลายภาคส่วนก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานวันเงาะและของดีแม่แตงเชียงใหม่โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า กันยายนนี้นะครับที่ลานองค์การบริหารส่วนตำบลศพเปิงทางด้านนายนิคมเรือนทรายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็บอกว่าการจัดงานดังกล่าวนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ทราบว่าในพื้นที่อำเภอแม่แตงมีเกษตรกรผู้ปลูกเงาะกว่า หนึ่งพัน ไร่นะครับและเงาะนั้นก็มีรสชาติหวานไม่มีน้ำปัจจุบันก็มีพ่อค้ามารับซื้อเงาะโรงเรียนถึงสวนนะครับในราคากิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนเงาะในอำเภอแม่แตงเป็นอย่างมากนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้ทราบและช่วยกันกินเงาะโรงเรียนของอำเภอแม่แตงจึงได้มีการจัดงานนี้ขึ้นมาครับทางด้านนางอาลีชัยขันสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็บอกว่าทางอำเภอแม่แตงนั้นได้รับงบประมาณในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้จากนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นะครับซึ่งก็เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โดยกิจกรรมภายในงานก็จะมีการประกวดเงาะพันธุ์ดีและเงาะผลใหญ่นะครับรวมไปถึงการแข่งขันกินจุเงาะประเภทชายและหญิงนะครับการประกวดกระเช้าของฝากและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีจากกลุ่มสตรีในอำเภอแม่แตงให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนครับเช่นเดียวกับนายบุญทาชัยเลิศนายกสมาคมการท่องเที่ยวอำเภอแม่แตงนะครับก็บอกว่าการจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ผลไม้ของดีเมืองแม่แตงอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งนอกจากอำเภอแม่แตงนั้นจะมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการขี่ช้างเดินป่าล่องแพและอีกหลายๆกิจกรรมนะครับซึ่งอำเภอแม่แตงนั้นก็ยังคงมีผลไม้เงาะโรงเรียนลำไยลิ้นจี่มังคุดที่นักท่องเที่ยวนั้นก็สามารถซื้อไปเป็นของฝากได้รวมไปถึงนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไปชิมได้ถึงภายในสวนครับ ที่สู่อควาเรียมสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับได้มีการจัดงานแถลงข่าวการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่เพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าถึงแม้จะมีการปรับปรุงแต่ก็ไม่ได้หยุดทำการนะครับยังคงเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวนั้นได้เข้าชมตามปกติแต่ที่พิเศษมากขึ้นนะครับคือนักท่องเที่ยวนั้นก็จะได้เห็นถึงเบื้องหลังในการสร้างอุโมงค์และการจำลองระบบนิเวศของทางสู่อควาเรียมนะครับ และในช่วงระยะนี้นะครับทางสู่อควาเรียมก็ได้มีการลดค่าเข้าชมอีกด้วยนะครับโดยการปรับปรุงในครั้งนี้นะครับก็คาดว่าจะเสร็จในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับ เมื่อเช้าวันนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาทางสำนักงานพิงคนครนะครับก็ได้ร่วมกับโรงเรียนวิชัยวิทยาร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกป่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับโดยมีดรสราวุฒิศรีสกุลผู้อำนวยการสำนักงานพิงคนครนะครับและแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านรวมถึงนักเรียนโรงเรียนวิชัยวิทยานะครับซึ่งให้เกียรติมาร่วมงานโดยในงานนี้นะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมปลูกป่าเทิดพระเกียรตินะครับเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมนำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของแม่หลวงของปวงชนชาวไทยนะครับเนื่องในวโรกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา นอกจากนี้ก็ยังเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์หม่อมเจ้าภีสเดชรัชนีประธานมูลนิธิโครงการหลวงนะครับก็เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดเทศกาลชมสวนฤดูฝนโดยมีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงภาคประชาชนสำหรับเทศกาลชมสวนฤดูฝนนะครับทุกท่านจะได้ชมการจัดสวนด้วยดอกปทุมมาหลากสีสันหลากสายพันธุ์นะครับซึ่งมีจำนวนกว่า สองแสน ต้นด้วยกันอาทิพันธุ์เชียงใหม่พิงชมพูมะลิมอนบังสโนไวท์แดงและอีกหลากหลายสายพันธุ์นะครับอีกทั้งยังมีการจัดแสดงและเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับบัวซึ่งเป็นราชินีแห่งน้ำนะครับซึ่งมีทั้งหมดกว่า ยี่สิบสี่ สายพันธุ์อาทิบัวกระด้งบัวสายบัวผันและบัวฝรั่งนะครับอย่างไรก็ตามปทุมมาก็ถือว่าเป็นดอกไม้เศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีการส่งออกเง่าของปทุมมาออกสู่ตลาดโลกสูงเป็นอันดับที่สองของไทยนะครับรวมทั้งเป็นที่น่าประทับใจและชื่นชอบของชาวต่างชาตินะครับซึ่งเทศกาลชมสวนฤดูฝนก็จะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าร่วมงานได้โดยงานจะมีตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ ที่ริมถนนสายเชียงใหม่เชียงรายเขตของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับก็มีชาวบ้านนะครับที่ออกไปหาเห็ดป่านำมาขายในช่วงที่ฝนตกติดต่อกันอีกครั้งนะครับก็มีเห็ดไข่ห่านเห็ดลมนะครับซึ่งเป็นที่นิยมของชาวบ้านที่ซื้อไปปรุงอาหารทางด้านนางมินยาวิชัยอายุ สามสิบ ปีนะครับซึ่งก็เป็นแม่ค้าขายเห็ดก็บอกว่ากลุ่มชาวบ้านนั้นก็พากันตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับเพื่อเดินขึ้นดอยไปหาเห็ดไข่ห่านและเห็ดลมมาขายก็เป็นการสร้างรายได้เสริมช่วงหลังจากการทำนานะครับมีรายได้เฉลี่ยจากการขายเห็ดวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทขึ้นไป และก็ยืนยันว่าเห็ดที่ชาวบ้านนำมาขายนั้นไม่ใช่เห็ดพิษอย่างแน่นอนครับทางด้านดรทันตแพทย์สุรสิงห์วิสรุตรัตนะนะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกมาย้ำเตือนประชาชนนะครับหากไม่แน่ใจนะครับก็ห้ามทานเห็ดพิษที่ไม่รู้จักเป็นเด็ดขาดนะครับหากทานเห็ดพิษที่ไม่รุนแรงนะครับอาการที่เด่นชัดก็จะภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงคืออาการอาเจียนและท้องเสียนะครับวิธีการช่วยเหลือเบื้องต้นนั่นก็คือการทานน้ำเปล่าตามเข้าไปนะครับเพื่อจะช่วยเจือจางหรือให้อาเจียนออกมาแล้วจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเห็ดพิษก็มีหลากหลายชนิดซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ ก็มีทั้งเห็ดที่รับประทานได้และเห็ดที่รับประทานไม่ได้นะครับเพราะเห็ดที่ยังเป็นต้นเล็กๆและยังไม่บานนะครับก็จะสังเกตได้ยากมากและยังไม่มีวิธีพิสูจน์ความเป็นพิษของเห็ดที่ได้ผลแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบพิษแบบวิธีชาวบ้านเห็ดบางชนิดนะครับอาจจะได้ผลแต่ว่าบางชนิดก็ไม่ได้ผลนะครับเช่นการทดสอบด้วยการต้มกับข้าวสารช้อนเงินหรือหัวหอมนะครับและเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องมากนักเนื่องจากวิธีดังกล่าวนั้นไม่สามารถทดสอบกับเห็ดบางชนิดได้เช่นเห็ดพิษสกุลอามินิต้าการนำเห็ดไปต้มสุกก่อนรับประทานนั้นก็ไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับเช่นเห็ดระโงกหินหรือเห็ดไข่ตายซากนะครับก็จะทนความร้อนได้ดีวิธีที่นำไปต้มสุกจึงไม่ได้ผลนะครับทางด้านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าจากรายงานการเฝ้าระวังโรคระบาดวิทยาฝ่ายควบคุมโรคและป้องกันการติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานั้นก็พบผู้ป่วยที่รับประทานเห็ดพิษเข้ารักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆมีทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายนะครับและเสียชีวิตไปแล้วจำนวน สาม รายอำเภอที่พบมากที่สุดก็ได้แก่อำเภออมก๋อยอำเภอแม่แจ่มและอำเภอชัยปราการตามลำดับนะครับทางสาธารณสุขจังหวัดจึงได้ฝากย้ำเตือนประชาชนนะครับหากไม่แน่ใจก็ขอให้งดทานเห็ดดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยจากเห็ดพิษครับ ที่บริเวณน้ำปิงเชิงสะพานนวรัตน์นะครับระดับน้ำก็ยังคงต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง เมตรนะครับฝนที่ตกสะสมกันติดต่อในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่สั่งให้มิเตอร์เตือนภัยเฝ้าระวังเตรียมการป้องกันรับมือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและปัญหาดินโคลนถล่มในพื้นที่เสี่ยงนะครับทั้งอำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอชัยปราการและอำเภอแม่แจ่มซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีประชาชนอาศัยอยู่ในพื้นที่ลาดเชิงเขาเป็นจำนวนมากล่าสุดก็ได้แจ้งเตือนไปยังท้องถิ่นนะครับให้เตรียมพื้นที่สำหรับอพยพประชาชนกรณีเกิดภัยพิบัตินะครับขณะที่นายจงคล้ายวงพงศธรทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ก็แสดงความเป็นห่วงว่าหลังจากที่ฝนตกสะสมกันหลายวันนะครับก็จะทำให้ดินนั้นอุ้มน้ำมากยิ่งขึ้นจนเคลื่อนตัวสร้างความเสียหายให้กับหมู่บ้านที่เสี่ยงภัยริมเชิงเขานะครับโดยขณะนี้ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบดูแลข้อมูลการแจ้งเตือนภัยอย่างใกล้ชิดจำนวนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสาม หมู่บ้านด้วยกันนะครับที่เสี่ยงภัยพร้อมกับประสานผู้นำชุมชนนะครับให้เตรียมพร้อมในการเตือนภัยและเตรียมรับมือระดับสูงสุดครับ ที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร นายสุนทรยามสิริรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้เป็นประธานในการเปิดการฝึกอบรมและซ้อมแผนป้องกันจากแผ่นดินไหวนะครับรวมไปถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอาคารสูงในสถานศึกษาและวัดสำคัญเพื่อเป็นการป้องกันและระงับอัคคีภัยรวมถึงเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยที่อาจเกิดขึ้นให้กับบุคลากรและนักเรียนในวัดและสถานศึกษาต่างๆนะครับให้ได้มีความรู้ความเข้าใจในวิธีการป้องกันรวมไปถึงการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นนะครับในขณะที่เกิดภัยจากสถานการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องกิจกรรมนะครับก็มีการอบรมให้ความรู้และการแนะนำบุคลากรนักเรียนนะครับได้รู้จักการใช้เครื่องมือในการป้องกันภัยเพื่อให้สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เมื่อเช้าวันนี้นะครับที่บริเวณด้านหน้าสถานีขนส่งช้างเผือกก็ได้มีพิธีการเปิดสถานีตำรวจชุมชนหรือโคบังนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงพัฒนาระบบตู้ยามตำรวจในพื้นที่ต่างๆโดยได้นำเอาคุณลักษณะของระบบตู้ยามตำรวจชุมชนโคบังของตำรวจในประเทศญี่ปุ่นนะครับมาเป็นแบบตู้ยามของประเทศไทยโดยในพิธีเปิดนะครับก็มีพันตำรวจเอกดุลเดชาอาชวะสมิตกูลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับและก็มีพลตำรวจตรีธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับก็มาเป็นประธานในการเปิดสถานีตำรวจชุมชนช้างเผือกภายในงานนะครับก็มีการมอบโล่เกียรติคุณให้กับหน่วยงานหลากหลายภาคส่วนนะครับที่ได้มีการสนับสนุนการจัดสร้างตู้ยามชุมชนในงานก็มีกิจกรรมการแสดงฟ้อนรำการจัดโชว์มวยไทยและวงดุริยางค์จากโรงเรียนเทพประดินนะครับสถานีตำรวจชุมชนช้างเผือกนั้นก็ตั้งอยู่บริเวณช่วงหัวมุมตึกนะครับบริเวณสถานีขนส่งในชุมชนช้างเผือกโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยยืนปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณหน้าสถานีนะครับเพื่อคอยสอดส่องดูแลการก่ออาชญากรรมการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและคอยให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงการตรวจเยี่ยมเพื่อพบปะประชาชนในพื้นที่ตลอดจนการจับกุมผู้ที่กระทำผิดในพื้นที่ที่รับผิดชอบครับ
สงค์ของการตั้งสถานีตำรวจชุมชน หรือที่เรียกง่ายๆว่าตู้ยามโคบังนะครับ ก็เป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ ป้องกันและปราบปรามนะครับ ปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดจราจรและการบริการอื่นๆ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ที่หนาแน่นนะครับ ซึ่งสถานีตำรวจชุมชนโคบังแห่งนี้เนี่ยวันนี้ก็ทาง ตำรวจภูธรช้างเผือกโรงพักช้างเผือกก็ได้ดำริพิจารณาว่าจุดนี้เป็นจุดที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งท่านรองผู้การท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เห็นว่าเหมาะสมนะครับ ก็ได้พิจารณาถึงหลักเกณฑ์หลักการต่างๆ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด ไม่ว่าจะเรื่องของ ความหนาแน่นของชุมชนในเรื่องของความใกล้ไกลของสถานีแม่กับสถานีลูกและรวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในรอบๆบริเวณรวมทั้งปัญหาสถิติคดีต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะครับก็นำมาพิจารณาจัดตั้งเป็นสถานีตำรวจชุมชนโกบังช้างเผือกตำบลช้างเผือกขึ้นณที่แห่งนี้ซึ่งก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการรับแจ้งความโดยไม่ต้องไปแจ้งที่สถานีตำรวจแม่นะครับก็สามารถแจ้งความที่นี่ได้เลยในสถานีตำรวจย่อยแห่งนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่บริการ รองรับนะครับเป็นนายตำรวจเป็นระดับชั้นสัญญาบัตรเป็นผู้ควบคุมจากเดิมเนี่ยเราไม่มีชั้นสัญญาบัตรณวันนี้เรามีชั้นสัญญาบัตรแล้วจากเดิมเมื่อก่อนเรามีแค่เพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแวะเวียนนะครับเพราะเดิมเนี่ยเป็นที่ตั้งของตู้ยาม มีตำรวจประจำอยู่เพียงนายเดียวนะครับแล้วก็จะมีสายตรวจมาแวะเวียนสายตรวจรถยนต์สายตรวจรถจักรยานยนต์แวะเวียนแต่ณบัดนี้เนี่ยจะไม่มีการแวะเวียนจะมีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์และมีกำลังตำรวจรวมทั้งกำลังของพี่น้องตำรวจอาสามาร่วมประจำด้วยเพิ่มมากขึ้นณวันนี้ผมก็ทราบว่ามีตำรวจอาสาที่นี่ประจำอยู่นี่ถึง ยี่สิบห้า ท่านด้วยกันก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชุมชนแห่งนี้รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพในการ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดแถวนี้ให้ลดน้อยลงไปด้วยครับ
แล้วจะมีมีเป้าหมายฮะเป้าหมายในเรื่องการ
เป้าหมายก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการนะครับแล้วก็ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้อง
แล้วแล้วแล้วมีกี่ที่ครับตอนนี้
ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการระยะที่สองนะครับเดิมทีเดียวตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราให้ทุกสถานีจัดตั้งนะครับ ในทุกโรงพักด้วยแต่ในเบื้องต้นเนี่ยระยะที่หนึ่งเนี่ยเราให้ทางช้างเมืองเมืองเชียงใหม่เริ่มดำเนินการก่อนนะครับ อันนี้เป็นระยะที่สองก็ให้ทางตำรวจช้างเผือกพิจารณาก็พิจารณาถึงที่แห่งนี้ที่จะเป็น ตู้ยามแห่งที่สองของเชียงใหม่
แล้วในส่วนของทางควบคุมถึงภาคห้าพื้นที่
ทั้งภาคห้าเนี่ยเรากำหนดให้ทุกจังหวัด โดยกำหนดให้ทุกจังหวัดเนี่ยพิจารณาจากสถานีตำรวจเมืองของทุกจังหวัดเนี่ย ไปจัดตั้งสถานีตำรวจชุมชนแห่งนี้ เมือง หนึ่งแห่ง ต่อหนึ่งสถานีแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระยะที่สองระยะที่สามก็เดี๋ยวระยะที่สองจังหวัดอื่นๆก็ มีการจัดตั้งเช่นเดียวกันเหมือนกับที่ช้างเผือกครับ
ขอบคุณมากครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้จัดกิจกรรมงานมหามงคลบวชต้นศรีมหาโพธิ์ที่วัดช้างค้ำเวียงกุมกามนะครับโดยได้รับเกียรติจากนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานโดยงานนี้นะครับก็จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นส่งเสริมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ให้มีความพร้อมต่อการรองรับการท่องเที่ยวและการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับซึ่งเวียงกุมกามก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญด้านประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมอันยาวนานแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้มีการนำโครงการนี้มาจัดที่เวียงกุมกามนะครับเพื่อให้เป็นชุมชนต้นแบบด้านการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นทั้งในด้านการบริหารจัดการและการจัดการทรัพยากรการท่องเที่ยวในชุมชนแบบบูรณาการรวมถึงการสร้างความน่าสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนครับ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับได้รับสมาชิกใหม่เป็นลูกจิงโจ้แดงซึ่งยังไม่ทราบเพศนะครับก็เกิดจากแม่จิงโจ้แดงอายุสิบปีโดยลูกจิงโจ้นะครับก็ซ่อนตัวอยู่ในถุงหน้าท้องของแม่นะครับซึ่งก็โผล่ออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องของแม่ให้เห็นในบางครั้งนะครับโดยพี่เลี้ยงนะครับก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นเพศอะไรนะครับเนื่องจากยังอยู่กับแม่และแม่นั้นก็ห่วงลูกมากและลูกจิงโจ้ก็ยังไม่สามารถหาอาหารเองได้นะครับจึงต้องกินน้ำนมอยู่ภายในถุงหน้าท้องของแม่ทางด้านนายการชัยแสนวงผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ก็บอกว่าตอนนี้ลูกจิงโจ้แดงนั้นยังต้องอยู่ในถุงหน้าท้องของแม่นะครับก็จะอยู่จนถึงอายุประมาณเจ็ดเดือนจึงจะออกมาหากินเองนะครับโดยลูกจิงโจ้แดงนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่แถบประเทศออสเตรเลียนะครับนอกจากนี้ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้เชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อให้กับลูกจิงโจ้น้อยนะครับโดยสามารถส่งไปรษณียบัตรตั้งชื่อส่งมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่หากชื่อไหนได้รับความสนใจนะครับก็จะได้รับของรางวัลจากทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับและก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมที่สนใจนะครับไปเข้าเยี่ยมชมลูกจิงโจ้น้อยได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับ ที่บริเวณศาลพระภูมิที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการประกอบพิธีเสริมสิริมงคลแก่ป้ายทะเบียนรถเลขสวยในหมวดขอไข่ทอทหารจำนวนสามร้อยหนึ่งหมายเลขนะครับซึ่งก็มีความหมายว่าขับขี่ทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทางหรือจะแปลว่าขุมเงินขุมทองก็ได้นะครับการประกอบพิธีนี้ก็เป็นพิธีสุดท้ายหลังจากที่เข้าพิธีปลุกเสกทางศาสนาโดยพระเกจิชื่อดังครูบาน้อยเตชะปัญโยนะครับก็มีการนำของเส้นไหว้ที่เป็นสิริมงคลตามพิธีพราหมณ์มาประกอบเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของป้ายนะครับซึ่งทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ทำมาเป็นครั้งที่สิบสี่แล้วนะครับทางด้านนายชันชัยกีฬาแปลงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ฝากเชิญชวนประชาชนชาวเชียงใหม่ที่มีความต้องการที่จะร่วมประมูลป้ายทะเบียนนะครับก็เป็นการช่วยผู้ประสบภัยทางถนนสามารถเข้าร่วมการประมูลได้ในวันที่สามสิบและวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ที่โรงแรม ดี เอ็ม เพชร จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งการประมูลในครั้งนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะสามารถประมูลได้ไม่น้อยกว่ายี่สิบหกล้านบาทครับ ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนและเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับก็เป็นสองผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี ช่องเก้าแห่งนี้นะครับได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันหากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่และอีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ซี เคเบิลทีวี ดอท คอม วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ